พี่ให้หนูใช้ใช่ไหม
เขาให้มึงใช้ไงเหรียญบาทไง
อ๋อให้โอ้แม่ บอกว่าให้ใช่แม่บอกให้อม
อมลูกอม ฟังให้ดีก่อนเอาขอขอบคุณอย่างสูงนะครับโอ้โหรางวัลนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูป
ขอบคุณค่ะ
หนูอายุเท่าไหร่นี่ลูกพี่อยากจะรู้
เก้า
เก้าขวบ มึงทำให้เยาวชนเป็นขนาดนี้เลยเหรอโยม เอาขอบคุณครับขอบคุณหูต่อแถวกันให้เลยลูก
โอ้ขอบคุณค่ะ
ขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับ เอามามามาเดี๋ยวช่วยถือดงเอาส่งมาก่อนเอาเอานี่มา
เอาเอาเอา หันมาทางนี้ลูก หันทางนี้แม่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โหต่อแถวกันยาวพืชเลยนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ให้รางวัลไอ้คนยืนว่างๆไม่คิดจะเรียกให้บ้างเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ ขอเวลาสักครู่นะครับอย่าหาเวลาช้าเลยนะครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเลิกนะครับดำดงจะจัดบูธนะครับถ้าเกิดคนในงานอยากจะถ่ายรูปด้วยอะไรด้วยเดี๋ยวรอหน้าเมนนะครับ อีดงมาจัดบูธไปแล้ว อ่ะกูเชียร์มึงมึงมาเคืองอะไรกูเนี่ย ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตั้งรอพ่อมึงเนี่ยพี่ หนามินบ้า
อ่ารับรางวัลรับรางวัลนะครับ ขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับ